สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ รับชมบอนสีสวยๆ ที่บ้านนกน้อยบอนสีนะคะ เช้าวันนี้นะคะพี่น้อยจะทำคลิปค่ะ ตรงกับเช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับในรอบนี้นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบแปด นะคะ คุณผู้ชมนะคะ วันนี้มีบอนสีสวยๆนะคะ คุณผู้ชม เป็นไม้เก่าไม้โบราณ ราคาเบาๆนะคะ แล้วก็ มีมะขามหวานนะคะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ เป็นมะขามหวานของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ช่วงนี้ นะคะ เป็นช่วงของ ไฮซีซั่นนะคะ ใครที่มีโอกาสได้แวะมาเที่ยวเนี่ยก็จะเห็นนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มะขามหวานทานอร่อยที่สุดค่ะคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าก่อนที่ฝนจะลงนะคะเนาะเราพูดกันตามหลักของธรรมชาติเลยนะคะ ชาวสวนก็กำลังเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะสำหรับในช่วงนี้ แล้ววันนี้นะคะ พี่น้องน้อยก็มีมาแบ่งปันพอประมาณนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ สำหรับบอนสีนะคะ เดี๋ยวพี่น้องน้อยให้ดูกันอย่างคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมนี่เลยนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นไม้เก่าไม้โบราณนะคะสำหรับวันนี้ แล้วก็นำมาแบ่งปันกันนะคะ ในราคาเบาๆด้วยนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ อ่านี่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอแจ้งนะคะ ค่าจัดส่งกันก่อนนะคะ วันนี้ยังเหมือนเดิมนะคะสำหรับในส่วนของค่าจัดส่งค่ะคุณผู้ชมนะคะ หนึ่งถึงสี่ ต้นนะคะ อ่าค่าจัดส่งแบบโอนอยู่ที่ ห้าสิบ บาท แล้วก็แบบปลายทางนะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็ ห้า ต้นขึ้นไปเนี่ย พี่น้องน้อยนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะคุณผู้ชม สำหรับมะขามหวานนะคะ เดี๋ยวเรา รอชมนะคะ จนถึงในช่วงของท้ายคลิปนะคะคุณผู้ชมอ่า เราจะต้องชมกันจนถึง จบคลิปนะคะ ไม่ฉะนั้นมิฉะนั้นจะไม่เห็นมะขามหวานนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะก่อนที่จะไปรับชมนะคะ พี่น้อยฝากช่อง YouTube ค่ะเหมือนเดิมนะคะ บ้านนกน้อยบอนสีนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการจัดทำคลิปและหาบอนสีสวยๆนะคะนำมาแบ่งปันคุณผู้ชมกันด้วยนะคะคุณผู้ชม เราจะสู้ไปด้วยกันในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะคุณผู้ชมให้กำลังใจนะ ส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ทุกอาชีพนะคะ ทุกหน้าที่การงานนะคะ ขอให้สู้ๆกันทุกคนเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชมเนาะ แล้วก็ ถ้ารับชมแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ค่ะ ชื่นชอบถูกใจต้นไหนกระถางไหน หรือจะสนใจมะขามหวานนะคะ สามารถโทรและแอดไลน์ ได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า นะคะคุณผู้ชม รอบจัดส่งค่ะ พี่น้อยจะส่งให้เช้าวันพุธนะคะคุณผู้ชม เช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ พี่น้อยจะส่งให้เลยสำหรับ ทุกบ้านนะคะ ทุกออเดอร์นะคะที่ สั่งจองกันเข้ามาค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะรายละเอียดกันนะคะทีละต้นทีละกระถางกันเลยนะคะ พี่น้องน้อยแบ่งปันนะคะไม้ไซส์กระถางห้านะคะคุณผู้ชมเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลย ลองชมกันดูนะคะเผื่อว่าถูกใจนะคะก็ add ไลน์และโทรมาหากันได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพี่น้อยพามาเริ่มกันที่กระถางแรกนะคะ สวยมากๆนะคะเป็นไม้ที่หลายท่าน ตามหานะคะนี่เลยนะคะคุณผู้ชม สายพระเนตรค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ โตขึ้นเนี่ยเนี่ยเขาจะค่อยๆกลัดสีแบบนี้นะคะเต็มใบแดงไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลย พี่น้อยมีนะคะคุณผู้ชมเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆแบบนี้แหละ อันนี้ก็ไม่เล็กนะคะก็คือขึ้นที่ ไซส์กระถางห้าให้เลยและลักษณะใบเป็นใบไทยๆนะคะคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวลวดลายจะค่อยๆขึ้นตามริ้วนะคะ กระดูกเข้มเขียวนะคะคุณผู้ชมและสีแดงจริงๆนะคะสายพระเนตรนะคะคุณผู้ชมชื่อเพราะมากนะคะ ก้านใบแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยหลอดใหม่แทงมาเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าน้องมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็โตเร็วนะคะในช่วงนี้เนาะ นี่ค่ะมาในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะคุณผู้ชมนี่ หมุนกันให้ดูนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมสายพระเนตรนะคะ สวยมากก้านใบแข็งแรงนะคะ มีมาแบ่งปันนะคะคุณผู้ชม สามกระถางเท่านั้นนะคะ มีแค่สามนะคะคุณผู้ชมได้รับการแบ่งปันมาเนาะ พี่น้อยแบ่งปันนะคะสายพระเนตรนะคะแบ่งปัน ให้ที่นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมนี่ดูกันได้เลย อันนี้เป็นกระถางที่หนึ่งมาในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะแบบนี้เลย นะคะสายพระเนตรกระถางที่หนึ่ง ต่อกันที่ทางด้านนี้ สายพระเนตรนะคะกระถางที่สองค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมสวยมากนี่ดูเอานะคะเลือกกันเลย ตามชอบใจนะคะใครเลือกก่อนได้ก่อนนี่ดูนี้เขาจะค่อยๆกัดสีขึ้นมานะคะคุณผู้ชมรับประกันนะคะคุณผู้ชม นะคะสวยมากนะคะสายพระเนตรหายากด้วยไม่ค่อยจะได้มานะคะคุณผู้ชมได้มาก็เนี่ยคัดสวยๆฟอร์มโตๆมาให้เลยนี่หลอดใหม่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย นี่เลยจะสังเกตได้นะคะโอ้โหอันนี้สวยมากๆเลยฟอร์มที่สองนะ นี่เป็นกระถางที่สองนะคะ แบ่งที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถางห้านะคะนี่พี่น้อยให้ดู อ่านี่เลยสวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมหมุนกันให้ดูได้นะคะ เราใช้เวลากันดูกันรายละเอียดกันรับชมกันเพลินๆนะคะคุณผู้ชม เช้าๆแบบนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะช่วงนี้เริ่มอากาศร้อนแล้วแหละเนาะแต่เช้าเนี่ยก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ นี่เลย อ่าสองร้อยห้าสิบบาทสายพระเนตรกระถางที่สองและกระถางที่สามค่ะคุณผู้ชมโอ้ยสวยมากนะคะ นี่ดูสินี่นี่ สวยมากเลยนี่ต้นโตด้วยนะคะกระถางที่สามค่ะคุณผู้ชม ใครไวใครได้นะคะเลือกก่อนได้ก่อนเนาะนี่เลยนะคะสายพระเนตรค่ะคุณผู้ชมนี่ สวยจริงๆนะคะ มาในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่นุ้ยแบ่งปันเป็นกระถางที่สามค่ะ แล้วก็มาถึงต้นนี้กระถางนี้นะคะคุณผู้ชม เทราปตีนะคะเทราปทีนะคะเขาบอกอย่างนั้นเนาะหน้าสวยอันนี้เขาเรียกว่าเหมือนจะเป็นหน้าแผลงนะคะแผลงสวยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยจะมีป้ายมีกัดสีขึ้นมาแบบนี้นะคะเป็นหน้าแผลงนะคะพี่น้อยได้มาสองกระถางนะคะสำหรับเทราปทีอันนี้มาในไซส์กระถางหกเลยนะคะอันนี้เขาทำทรงไว้ให้นะคะคุณผู้ชม จะไม่ให้แบะบานจะเป็นทรงพุ่มขึ้นสวยๆนะคะแบบนี้เลยเทราพาทีนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะสำหรับต้นนี้นะคะพี่น้อยแบ่งปันค่ะคุณผู้ชม ให้ที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทนะคะเทราพาทีกระถางที่หนึ่ง ทางด้านนี้นะคะเป็นเทราพาทีกระถางที่สองนี่โอ้โหนี่ลวดลายสวยมากนะคะ หน้าแผงนะคะคุณผู้ชมนี่แผงชมพูนะคะมาแบบนี้เลย นี่หน้าไม้เราจะเป็นแบบนี้นะคะสวยๆนะคะ แบ่งปันนะคะให้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะเทราพาทีมีสองกระถางค่ะคุณผู้ชมนะคะคัดสวยๆมาให้เลยต้นโตนะคะอันนี้มาในไซส์กระถางหกนะคะ อัพขึ้นมาให้แล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะเราเอาไปฟอร์มแล้วเอาไปเลี้ยงก่อนนะคะใบดกใบเยอะนู่นแหละค่อยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไปสักแปดสักสิบก็ได้นะคะคุณผู้ชมนะคะหน้าไม้สวยๆมองแล้วเพลิดเพลินสบายตาค่ะคุณผู้ชมนะคะ และทางด้านในนะคะ ไม้เก่าไม้โบราณนะคะวันนี้เอาใจนะคะแล้วก็ราคาเบามากสีเทพารักษ์นะคะสวยมาก สวยแล้วนะคะคุณผู้ชมมาในฟอร์มนี้ไซส์กระถางห้านิ้วนะคะ สีเทพารักษ์นะคะสวยๆเลยนะคะ วันนี้พี่น้อยแบ่งปันนะคะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมนะคะแบ่งปันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่เลยสีเทพารักษ์นะคะคุณผู้ชมไม้สวยๆนะ ฟอร์มตัวโตมาในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะก้านใบ เงานะคะสีดำๆนะคะเป็นมันๆนะคะสีเทพารักษ์นี่ค่ะเม็ดสีสวยมากเข้มแล้วนะคะคุณผู้ชม เลี้ยงนอกตู้ได้สบายนะคะสีแบบนี้เลยนะคะนี่คัดหน้าไม้สวยๆมาให้นะคะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สำหรับสีเทพารักษ์ค่ะคุณผู้ชมเรามา นำไม้เก่าไม้โบราณนะคะนำมาแบ่งปันกันบ้างนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชม เรามาต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะคุณผู้ชมเพชรเจ็ดสีน่าสวยมากนะคะว้าวเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะหาไม้สวยๆนะคะคุณผู้ชมสีสันสะดุดตาชมพูนะคะแล้วก็ออกมาแบบนี้นะคะนี่เลยคัดมาให้เนาะอย่างที่บอกนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเพชรเจ็ดสีมาในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะหน้าไม้สวยๆฟอร์มล้นๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ พี่น้อยแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมให้ที่ นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้มากันในราคาเบาๆนะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ หนึ่งถึงสี่ต้นนะคะค่าจัดส่งแบบโอนนะคะอยู่ที่ห้าสิบบาท แล้วก็แบบปลายทางนะคะแบบปลายทางก็มีนะคะคุณผู้ชม เจ็ดสิบบาทนะคะหนึ่งถึงสี่ต้นแต่ว่าถ้ารับห้าต้นขึ้นไปนะคะพี่น้อยจะส่งให้ฟรีค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะหนึ่งต้นนะคะพี่น้อยก็จะส่งแล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะ ต้อง เอฟ แล้วล่ะนะคะเพราะว่าเราจะมีของสมนาคุณนะคะให้กับลูกค้าที่น่ารักของเราด้วยตามสัญญานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันช่วงท้ายคลิปค่ะ เราต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้นะคะคุณผู้ชมสวยมากหน้าไม้เปิดสวยมากอย่างที่บอกนะคะ ฟอร์มนี้เลยหน้าไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่น้อยพาชม อ่าสำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้กระถางนี้นะคะน้องนะคะมีชื่อว่าพรรัตนะนะคะคุณผู้ชมมาแบบนี้อ่าพรรัตนะนะคะหน้าไม้สวยๆเลยนะคะ แบบนี้เดี๋ยวพี่น้อยจะต้องจัดส่งให้นะคะสำหรับกระถางนี้เนาะ มาในไซส์กระถางหกนิ้วนะคะพรรัตนะวันนี้รับไปนะคะคุณผู้ชม ให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ นี่มากันราคาเบาๆเลยสำหรับวันนี้นะคะมีกระถางเดียวค่ะคุณผู้ชม และทางด้านนี้ค่ะสวยมากๆนะคะ หริพูนชัยนะคะหลายท่านนะคะเคยเจอกันแล้วล่ะนะคะเป็นลักษณะใบไทยหริพูนชัยค่ะคุณผู้ชม มีมาหนึ่งกระถางนี่ลักษณะใบนะคะคุณผู้ชมสวยมากเป็นใบไทยๆลวดลายกระดูกเข้มนะคะ นี่โตแล้วนะคะคุณผู้ชม มาในไซส์กระถางห้านิ้วเหมือนเดิมนี่ ฟอร์มล้นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมหริพูนชัยนะคะพี่น้อยก็แบ่งปันค่ะวันนี้อุ้ยให้ราคาเบาๆนะคะ ให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชมนี่เลยเลือกก่อนได้ก่อนนะคะสวยงามมากนะคะบอนเก่าๆค่ะคุณผู้ชม มาต่อที่รัตนรุ่งเรืองนะคะคุณผู้ชมกระถางนี้นะคะนี่เลยเปิดสวยๆนี่ใบใหม่นะคะคุณผู้ชมส้มมาเลย สวยมากสำหรับรัตนรุ่งเรืองนะคะมาในไซส์กระถางอันนี้จะเป็น ห้าจุดห้า นะคะคุณผู้ชม ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ อ่าวันนี้รัตนรุ่งเรืองนะคะพี่นุ่นน้อยแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะมีกระถางเดียวค่ะแล้วก็หนึ่งต้นพี่นุ่นน้อยก็จะส่งเนาะแจ้งแล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะต่อกันที่บันดาลทรัพย์นะคะคุณผู้ชมชื่อดีชื่อเพราะนะคะชื่อเป็นมงคล นะคะชอบเป็นการส่วนตัวนะคะสำหรับต้นนี้กระถางนี้ กลัดสีขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นชมพูนะคะกระดูกน้องจะเข้มสวยมากบันดาลทรัพย์นะคะคุณผู้ชมนี่ กระดูกชัดเจนมากเป็นไม้ที่เขาโชว์กระดูกเนาะ นี่หน้าใบหน้าไม้สวยๆเลยนะคะเราคัดมาให้ค่ะคุณผู้ชม ก็อย่างที่บอกแหละนะคะ นี่แหละ นะพี่น้อยคัดขึ้นให้แหละนะคะแล้วก็มาแบ่งปันกันในราคาเบาๆใบใหม่หลอดใหม่ก็มานะคะ นะคะมาในไซส์กระถางหกเลยนะคะบันดาลทรัพย์กระถางนี้ นะคะหน้าไม้สวยๆนะคะฟอร์มสวยๆนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะพี่น้อยแบ่งปันค่ะบันดาลทรัพย์ ให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชม มีกระถางเดียวนะคะมาในไซส์กระถางหกแบบนี้นะคะนี่ดูด้านข้างกันนะคะ นี่สวยมากๆนะคะคุณผู้ชม ราคาเบามากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณผู้ชม ใครโทรก่อนได้ก่อนนะคะศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้านะคะโทรและแอดไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะโอ้โหแม่พันธุ์นะคะคุณผู้ชม เป็นองค์หญิงทอฝันไซแม่พันธุ์นี่ค่ะดูใบนะคะดูความป้ายน้องสวยมากป้ายทุกใบนะคะ แล้วก็อันนี้อันนี้นี่จะเป็นนี่อีกใบหนึ่งที่ป้ายเยอะนะคะนี่นี่ดูมือกับใบเนาะนี่อ้าว มาในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะนี่เลยโอ้โหใบใหม่ป้ายขึ้นมาอย่างสวยค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ นะคะฟอร์มหน้าไม้สวยๆกันเลยแล้วก็ใบดกใบเยอะใบใหญ่ด้วยนะคะ อ่า นี่ค่ะดูกันรอบๆเลยอันนี้เป็นทางด้านข้างนะคะเนี่ยอ่าพี่น้อยให้ชมกัน นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะนะคะสำหรับอ่าทอฝันกระถางนี้นะคะแบ่งปันที่ ให้ที่สองร้อยบาทนะคะเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วก็น้องมีอายุแล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะให้ที่สองร้อยบาทนะคะองค์หญิงทอฝันค่ะ บอกแล้วว่าวันนี้คัดไม้สวยๆราคาเบาๆมาให้นะคะคุณผู้ชม นี่ใครที่ชอบธาตุบางแก้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้มาอีกแล้วหน้าม่วงๆเลย น่ารักมากนะคะแล้วก็ใบใหม่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมแอบอยู่นะคะเดี๋ยวกลางสุดแล้วว้าวแน่นอน วันนี้นะคะธาตุบางแก้วพี่น้อยได้มาสองกระถางนะคะหน้าม่วงแบบนี้นะคะ หน้าเข้มๆนะคะ มาในไซส์กระถางห้านิ้วฟอร์มแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่ สวยเลยนะคะวันนี้ให้ราคาเบาๆนะคะ สำหรับธาตุบางแก้วนะคะคุณผู้ชมนี้เลยอ้าวพี่น้อยให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะคะหน้าสวยๆเลยนะคะดูที่หน้าไม้นะคะคุณผู้ชมชื่อเหมือนกันเยอะแยะหมดแหละ แต่ว่าคุณผู้ชมเลือกชมกันที่หน้าไม้แล้วก็แบ่งปันกันเนาะ นี่ ดูแล้วสบายตาสบายใจนะคะคุณผู้ชมสีสวยมากเม็ดสีเขาเนาะ เนี่ยดูดิ สวยจริงนะคะ ชอบนะคะคุณผู้ชมเนี่ยโอ้เธอสวยจริงๆเลยนะคะ น่ารักนะคะคุณผู้ชมนี่อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกระถางที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมราคาเบาหวิวนะคะสบายกระเป๋าด้วย แล้วก็ทางด้านนี้อ่าอันนี้จะเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ธาตุบางแก้วกระถางที่สองค่ะคุณผู้ชมนี่ อันนี้มีป้ายเขียวๆมาด้วยนะคะอันนี้เขาจะมาในคมเข้มนะ ขรึมนะคะคุณผู้ชม กระถางที่สองกระถางหก หกเลยนะคะสำหรับกระถางนี้ หกนิ้วกระถางหกนิ้วนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ อ่า แบ่งปันค่ะคุณผู้ชม สำหรับกระถางที่สองนะคะ นี่เลยพี่น้อยแบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางที่สองนะคะนี่อ่านี่ค่ะคุณผู้ชม ค่ะหน้านี้นะคะไซส์นี้ก็หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทสวยนะคะเข้มนะคะนี่มีป้ายนิดนึงนะคะ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทธาตุบางแก้วกระถางสองค่ะคุณผู้ชม มาถึงต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะน้องมีชื่อว่า รามสูรค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นตับยักษ์อ่านี่ก็จะกลัดสีขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ดุกก็จะเข้มนะคะขึ้นมาตามริ้วใบแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ รามสูรนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นไม้เก่าไม้โบราณนะคะในตับยักษ์นะคะคุณผู้ชมนี่ นี่ได้มากระถางเดียวนะคะคุณผู้ชมเนี่ยคัดมาให้เนาะหน้าไม้สวยๆกันเลยกัดสีแล้วนะคะ รามสูรกระถางนี้นะคะพี่น้อยแบ่งปันกับคุณผู้ชมหน้าสวยๆแบบนี้นะ มาในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะแบ่งปันที่ ห หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะคุณผู้ชมนี่เลย อ่า สวยๆนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะ นี่เลย สวยมากแล้วก็ก้านเนี่ยแข็งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแข็งมากนะคะ ตรงเนี้ย น้องเป็นไม้ก้านแข็งๆนะคะ แล้วก็เนี่ย เลี้ยงนอกตู้สวยนะคะ รามาศูนย์ค่ะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะมีอยู่หนึ่งกระถางค่ะ ใครชื่นชอบถูกใจต้นไหนกระถางไหนสามารถโทรและแอดไลน์หาพี่น้อยได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ค่ะคุณผู้ชม มาต่อที่ต้นนี้กระถางนี้กันนะคะคุณผู้ชม เนี่ยหน้าไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะชื่อเพราะมากนะคะน้องชื่อว่า สาริกาเศรษฐีนะคะคุณผู้ชมเป็นไม้เก่าไม้โบราณนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะหายากนะคะคุณผู้ชม อันนี้นะคะ หลอดใหม่ก็มาแบบนี้เลยนะคะสวยมากแล้วเป็นฟอร์มหน้าไม้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย นี่ สาริกาเศรษฐีนะคะชื่อดีมากๆชื่อเพราะชื่อเป็นมงคลนะคะคุณผู้ชมเรียกเงินเรียกทองเนาะ เป็นมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีนะคะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะนี่หลอดใหม่ก็ป้ายมาแล้วค่ะคุณผู้ชมลวดลายเขาขึ้นมาแล้วนะคะหลอดนี้นี่หลอดนี้นะคะเนี่ยสวยมาก สาริกาเศรษฐีมีกระถางเดียวนะคะแบ่งปันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเป็นในแนวไม้เก่าไม้โบราณซะส่วนใหญ่นะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะเอาใจนะคะ ท่านที่ งบน้อยนะคะหรือว่าเก็บไม้ที่หายากๆนะคะคุณผู้ชมวันนี้นำมาแบ่งปันกันนะคะในราคาเบาๆนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะคุณผู้ชมสาริกาเศรษฐีค่ะ แล้วก็มาทางด้านนี้นะคะอันนี้จัดส่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะน้องมีชื่อว่าองค์หญิงธัญฉัตรนะคะคุณผู้ชม ใบจะเป็นสีแดงๆแล้วก็ยาวๆแบบนี้นะคะลวดลายจะเป็นอย่างนี้ ค่ะเป็นไม้สีนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม องค์หญิงธัญฉัตรนะคะมาในไซส์กระถางห้านิ้วแบบนี้นะคะอันนี้พี่น้อยทำทรงไว้ให้นะคะก้านจะเป็นสีดำๆมันๆนะคะคุณผู้ชมนี่ หมุนเลยหมุนให้ดูกันนะคะ องค์หญิงธัญฉัตรนะคะก็ได้มากระถางเดียวค่ะคุณผู้ชมลักษณะใบเขาจะไม่เหมือนกันนะคะเนี่ยเก็บและสะสมแต่ละต้นแต่ละแบบนะคะคุณผู้ชมแล้วเราก็มาดูเช้าๆนะคะกาแฟแก้วหนึ่งอย่างที่บอกเนาะ มีความสุขนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่เครียดอันนี้ใบใหม่นะคะคุณผู้ชมนี่ สวยมากนะคะใบยาวๆลักษณะใบแปลกดีนะคะนี่ องค์หญิงธัญฉัตรนะคะพี่น้องน้อยแบ่งปันค่ะคุณผู้ชมให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่เลยสีแดงๆ สีแห่งความโชคดีนะคะคุณผู้ชมเป็นสีแดงนะคะแล้วก็ฟอร์มสวยๆหน้าแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมาในไซส์กระถางห้านิ้วค่ะและขาดไม่ได้เลยนะคะชายชนนะคะวันนี้กระถางหก มาฟอร์มแบบนี้เลยนะคะสวยมากนะคะชายชน นี่ ใบป้ายแบบนี้เลยนะคะชายชนสวยนะคะนี่เลยอ่าใบใหม่ก็ป้ายไปทุกใบค่ะสำหรับกระถางนี้คัดมาให้นะคะคุณผู้ชม ชายชนแบ่งปันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้ให้ไปเลยค่ะคุณผู้ชมไซส์ใหญ่ไซส์โตมาในไซส์กระถาง หกเลยนะคะ ฟอร์มแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวเอาออกนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นการทำทรงให้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวพี่น้อยเอาออกให้เวลาเราแพ็คส่งนะคะคุณผู้ชม ชายชนป้ายสวยๆต้นโตๆนะคะ ไซส์ใหญ่ๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะวันนี้แบ่งปันกันไปเลยค่ะ แล้วก็มาถึงในช่วงท้ายคลิปอย่างพี่ที่น้อยสัญญากันเอาไว้นะคะคุณผู้ชมหนึ่งปีเนี่ยเราจะมีการสมนาคุณลูกค้ากันหนึ่งครั้งนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักตอนนี้รายชื่อเนี่ยอยู่กับพี่น้อยหมดแล้วนะคะท่านที่ติดตามนะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้อยทุกคลิปนะคะหรือว่าเรา เราจะมีคะแนนให้นะคะตอนนี้พี่น้อยจะมีคะแนนอยู่ใน บันทึกของช่องนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราจะสมนาคุณลูกค้านะคะ ให้กับ ลูกค้านะคะที่เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักของเรานะคะตอนนี้พี่น้อยมีรายชื่ออยู่แล้วนะคะ จะเป็นมะขามหวานนะคะคุณผู้ชมพันธุ์ สีชมพูนะคะในแพ็คใหญ่นะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แพ็คเล็กนะนี่เลยแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วจะไม่มีรานะคะคุณผู้ชม พันธุ์สีชมพูจะเป็นพันธุ์ที่ทานหวานนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ล่อนนะคะเมล็ดเนี่ยจะแยกออกจากเนื้อนะคะจะไม่ติด จะไม่ติดฟันเวลาเราทานนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ เราจะให้สำหรับผู้ที่มียอดนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะหนึ่ง ถุงสำหรับลูกค้าเก่านะคะคุณผู้ชม จะสมนาคุณให้นะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้ารายใหม่ เอฟ ซี รายใหม่ที่อยากจะทานนะคะพี่น้อยก็แบ่งปันนะคะคุณผู้ชมที่แพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมจะส่งพร้อมบอนสีได้เลยนะคะค่าจะส่งนะคะก็ นั่นแหละค่ะ จะเป็นแบบเหมาๆนะคะหนึ่งถึงสี่ต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาทในแบบโอนแล้วก็ปลายทางนี่ก็จะเจ็ดสิบบาทนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะมะขามหวานของเพชรบูรณ์นะคะช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่มะขามหวานทานอร่อยที่สุดค่ะคุณผู้ชมเนาะก่อนที่ฝนจะลงนะคะก็มีแบ่งปันนะคะมีมาพอสมควรเลยวันนี้ก็จะเตรียมให้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะคุณผู้ชมวันนี้มีรายชื่อกันอยู่แล้วแล้วก็สำหรับท่านที่อยากทานนะคะลองทักเข้ามาดูนะคะอยากจะแบ่งปันกับพี่น้อยนะคะก็แบ่งปันกันได้นะคะ ใน แพ็คละนะคะในอัตราแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมพันธุ์สีชมพูนะคะ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าจะ ค่อนข้างจะหมดไปทีละหน่อยเลยอันนี้มาสั่งมาจากสวนเลยนะคะ กว่าจะได้มาเพราะว่าเราเป็นสวนที่คุ้นเคยนะคะคุณผู้ชมกว่าจะได้มาเก็บกันสดๆแล้วก็ แกะเม็ดกันไม่มีราแน่นอนนะคะเชื้อราที่หลายๆท่านกลัวนะคะนี่ อ้าวพี่น้อยให้ดูเนี่ยหนึ่งแพ็คนะคะ แบ่งปันที่หนึ่งร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมนี่เลยอ่าสนใจนะคะวันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะคะแทนคำขอบคุณด้วยนะคะคุณผู้ชมอ้าวขอบคุณมากมายเลยค่ะ มะขามหวานเพชรบูรณ์นะคะคุณผู้ชม และนี่ก็คือบอนสีสวยๆนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์มะขามหวานของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ที่นำมาแบ่งปันกันนะคะคุณผู้ชม ท้ายคลิปแล้วค่ะ พี่น้อยขอบคุณทุกยอดการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้กันนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณมิตรภาพดีๆนะคะ และความรู้สึกดีๆที่มอบให้คำแนะนำต่างๆนะคะ จากกัลยาณมิตรทุกคนด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ พี่น้องน้อยขอมอบคำอวยพรเช่นเคยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในทุกวัน จะทำการงานสิ่งใดขอให้สำเร็จผลมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองพบเจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็เดินทางจะไปไหนมาไหนก็ขอให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพทั้งไปและกลับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะ สู้กับสภาวะเศรษฐกิจเนาะ พี่น้อยก็โดนนะคะ หลายๆอย่างภาระ หรือว่า สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบนะคะ โดยเฉพาะกับครอบครัวนะคะ กับลูกกับหลานนะคะคุณผู้ชมเนาะ ที่สุดเลยนะคะ เราจะต้องผ่านไปด้วยกันให้ได้นะคะคุณผู้ชม เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวย โชคดีมีโชคลาภนะคะเฮงเฮงปังปังกันทุกคนค่ะ กลับมาพบกับพี่น้องน้อยได้ใหม่นะคะใน อี พี ถัดไปสำหรับใน อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ